วันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 เชิญชมการจุดบั้งไฟที่บ้านคุ้ม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟ ส.ราชวงศ์ แอดเทวดา สิงห์บ่อนป่า กุหลาบขาว เฒ่าส่ำน้อย ช้างเผือก เทพสมพร หนุ่มเมืองศรี ช่างจันทร์ โกวิทเบิกฟ้า ทำแอด นครฟ้าหวน นครผักขะ ดงบังยุคใหม่ นครเขื่องใน โชคสมพร บวก ส.ใกล้รุ่ง เขยวังหิน เพชรโนนสูง ลิลลี่ร้อยล้าน หอนกฮูกตาโต สาวเมืองศรี หงส์เหิน สายพิณ อ.เฉลิมพล ไผ่สีทอง นายกสิทธิ์สั่งลุย ตุลาการโดยแกแดเมืองมหา สิหมงคนราศี